ต้อม นี่ ผมมีวิธีด้วยทำให้เท้าเนี่ยหายเหม็นกลิ่นเท้านะหายเหม็นนี่นะจะมาบอกคุณผู้ชม
โอ้ ผมก็มีวิธีเหมือนกัน
ทำไงอ่ะ
ผมใช้ เม็ดมะขาม จริง
ใช้ยังไงอ่ะ
เม็ดมะขามใช่ไหม โรยไปในรองเท้า
อ่า
แล้วก็เดินเหยียบ
อ่า
แล้วมันจะรู้สึกได้เลย
รู้สึกเท้าไม่เหม็น
รู้สึกเจ็บ
เอ้า <laughs> อ๋อแล้วเราจะไม่ได้ใส่รองเท้า
ใช่
เท้าเราก็จะไม่เหม็น
ใช่
เฮ้ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงครับอันนี้ก็ ครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ ลองใช้ดูวิธีนี้นะครับ
ใช่ครับ
เท้าจะไม่เหม็น ไอ้ผมว่าจริงนะเรื่องนี้จริงนะ
เราจะไม่ใส่รองเท้าไงครับ
ใช่
ไม่จริงไม่จริงครับ มันมีวิธีแก้อย่างเดียวได้ผลชัวร์
เหรอ คืออะไรครับ
อะไรวะ
ๆไปล้างครับ
หึ
ล้างอะไรฮะ
ล้างตีนนะครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อันนั้นก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้ ครับจริงๆจริงๆผมมีวิธีจริงๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้าครับเต็มเต็มครับคลิป
คลิปหน้าคลิปหน้า คลิปหน้า
ไม่มีเสื้อผ้าแน่นอนคลิปหน้า
ไม่ใช่ ใช่คลิปหน้าเพราะว่าหน้าเรา ไม่มีเสื้อผ้าเสื้อผ้าจะอยู่ที่
ใช่หน้าเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ใช่หน้าเราจะอยู่ที่ไอ้เสื้อผ้าเราจะอยู่ที่ตัว
หน้าเรามีแต่คิ้ว
คิ้วนะฮะ
คิ้วแล้วก็ ถุงไม่มีครับถุง
ถุง
ถุงมีหู
อ๋อหูหิ้ว
ใช่ครับหู
หูหิ้วนะครับได้ครับ โอเคนะครับ ครับเอาปิดคลิปนะครับปิดคลิปนะครับ
นี่ยังรู้อีกเหรอเนี่ย
สำหรับใครตีนเหม็น
ไอ้เพจคลิปแก้เท้าเหม็นแก้เท้าเหม็น
ฝ่าเท้าเหม็น
แก้ฝ่าเท้าเหม็นนะครับโอเคครับขอจบคลิปในเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ